สำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณ YRC Combo ค่ะ อาจารย์ผู้ควบคุมทีมนะคะ ดูแลควบคุมวง ต้องขอบคุณทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาร่วมกับเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะ ซึ่งรังสรรค์กิจกรรมงานดีๆแบบนี้โดยช่างจูวิชั่นอาร์ตขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ ท่านใดที่มีโอกาสจะจัดงานหรืออยากจะชวนน้องๆไปเล่นดนตรีในโอกาสสำคัญต่างๆ ก็สามารถดิวกับอาจารย์ผู้ควบคุมวงได้เลยนะคะ โรงเรียนยุพราช YRC Combo อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของจังหวัดเชียงใหม่ ที่เรามีน้องๆเยาวชนคุณภาพ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอนาคตของศิลปินนะคะ ที่เราจะคอยติดตามดูความสำเร็จของน้องๆในทุกๆก้าวต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมีบันทึกภาพวิดีโอด้วยนะคะ ปกติเด็กๆจะตะโกนคำว่า YRC Combo แต่ในวันนี้ขออนุญาตเป็น CBT ล้านนาพาสโอเคไหม กล้องวิดีโอพอไหมคะ กล้องวิดีโอพอไหมคะ เดี๋ยวรอสัญญาณแป๊บนึงนะ CBT ล้านนาพาสโอเคนะ เดี๋ยวรอกล้องวิดีโอนิดนึงนะคะ พี่ส่งมีถ่ายวิดีโอได้ไหมอ่ะ เอาภาพนิ่งก่อน เอาภาพนิ่งก่อน เอาภาพนิ่งเฮ่ก่อน เฮ่ก่อนนะวิดีโอมือถือไปก่อนแล้วกัน โอเค ภาพนิ่งเฮ่หนึ่งสองสามเฮ่ สุดยอดมาก สุดยอดมากค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ โอเค กล้องวิดีโอมาแล้วเด็กๆค่ะ กล้องวิดีโอมาแล้ว รอสัญญาณจากพี่ผมเปียนะ เอาท่าตบมือก่อน ช็อตแรกหนึ่งสองสามตบมือ ขออีกทีขออีกที one more one more ขออีกทีหนึ่งค่ะ สามสองหนึ่งตบมือ และขออีกหนึ่งช็อตนะคะ CBT ล้านนาพาสเด็กๆโอเคไหมลูก โอเคนะ CBT ล้านนาพาสหนึ่งสองสาม เย้ โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ สุดยอดมากๆนะคะในค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่อยู่ในบรรยากาศของความสุขบนเวที CBT ล้านนาพาสในค่ำคืนนี้วันพรุ่งนี้ tomorrow เราจะกลับมาร่วมม่วนจอยกันต่อนะคะ กิจกรรมบนเวทีตลอดทั้งวันค่ะ รวมไปถึงการประกวด Miss CBT ล้านนาพาส Contest tomorrow นะคะ เราจะเจอกันที่กิจกรรมของเรา at 10 a.m. to 10 p.m.